สวัสดีวันนี้วันนี้ผมพี่เติร์จากต้นจีเทสผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมบนหน้าผมชื่อเกม ออริเวฟออริเวผมพูดชื่อไม่ถูกนะผมให้ Google แปลให้นะผมพูดให้อ่ะ
Wuthering Waves.
อ่ะตามนั้นนะผมอ่ะ นี่ผมเราโหลดตรงนี้ผม Google Play Store ผมอ่ะกดเข้าไปครับผม นี่ผมก็จะกดติดตั้งบน Windows Windows ผมแต่ผม ไม่รับปากนะครับว่า วอลแมนสอน สอนเกมวอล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 เวฟเนี่ยผม พูดชื่อเกมผิดก็ขออภัยด้วยผม <laughs> หรือเรียกง่ายๆคืออ่ะบิวบิวครับผมอ่ะชื่อเกมอ่ะบิวบิวครับผมอ่ะผมไม่รับปากนะครับว่า วอลแมนมันจะ ดีหรือเปล่าผมหรือลื่นหรือเปล่าผมอ่ะ เพราะเพราะว่าอันนี้มันมันมันไม่ได้โหลดแบบ แบบของเว็บ เว็บไซต์ กับบิวบิวเนี่ยครับผมอ่ะมันไม่มีให้โหลดแบบ แบบที่เขาทำมาครับผมอ่ะอันนี้มันโหลดแบบ Google Play Store ผมอ่ะผมไม่รับปากนะครับว่า พวกบอทแมนเนี่ยผมมันจะดีหรือเปล่าผมอ่ะ หรือให้ง่ายคือรอดีบิต ดีบิตเจปโตเปิดให้โหลดครับผมอ่ะ เปิดให้โหลดครับผมอ่ะแค่นั้นแหละครับผมแต่นี่ผมจะมาสอนเอาโหลดเวอร์ชัน Google Play ครับผมอ่ะง่ายๆผมจะโหลดสองเวอร์ชันนี้ครับผมแต่อันนี้ผมมาโหลดนี้ไว้ก่อนครับผม เผื่อ พอจะแม้มันดีมันดีมันดีครับผมอ่ะผมเลยจะไม่โหลด อี พี ครับผมอ่ะ ผมจะโหลดเก็บไว้ครับผมอ่ะอ่ะโอเคครับผมก็กดติดตั้งไปเลยครับผมโอเคครับผมมา ถ้าเดี๋ยวผมใส่หา Google แป๊บนึงครับผม อ่ะได้มาแบบนี้ครับผมอ่ะ พูดติดขัดทอดถอยไปเพื่อครับผมอ่ะเดี๋ยวแล้วก็จดนี่ผมติดตั้งบน Windows ผมกดที่แป๊บผม ถ้ามันขึ้นมานี่ผม ก็ต้องให้เลือกไลฟ์ผมที่จะเก็บไว้ผมอ่ะนั่นผมเก็บไว้นี่ผมกดติดกดติดตั้งครับผมกด save แล้วมันจะโหลดไว้ข้างบนนะผม มันคนก็ก็จะอยู่ข้างล่างนะผมตอนเราโหลดนะผมอ่ะ รอจะทั่วผม ติดต่อติดต่อติดต่ออ่ะนี่ผมโหลดเสร็จแล้วผม เดี๋ยวรอให้มันหายตอนสีฟ้า อ่ะมาแล้วผมแล้วกดคลิกเข้าไปครับผมติดตั้งนะผม กดเลสครับผม เลสครับผม วาย ดี เอส ครับผมนี่ผมมันที่นั่นนี่ผมเหมือนเจนซินเลยครับผม ตอนติดตั้งได้ใช้เจนซินเลยครับผมนี่ผมจะจะเอาไว้ไลฟ์ไหนครับผม ใช้ ซี ไอ ดี ก็แล้วแต่ ที่แต่คุณจะเซฟครับผมอ่ะงั้นผมเซฟไว้ไลฟ์ดีครับผม ก็กดติดตั้งนะผม แล้วรอครับผม แล้วกด start เอาครับผม start ครับผมแล้วมันหน้านี้ผมแล้วก็กดโหลดต่อเลยครับผม สิบแปดจิกครับผมแล้วถ้าไปโหลดข้างในอยู่ครับผมประมาณ รวมรวมรวมทั้งหมดเนี่ยผมประมาณยี่สิบจิกได้ครับผมอ่ะ เฮ้ยผม ถ้าหมอขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอเจนเราไว้เจอกันใหม่บาย วันที่ยี่สิบสามเจนเปิดครับผม
Bring it back.